การดำรงชีวิตบนโลกมนุษย์ ไม่ได้ยืนยาวอะไรเลย เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน จากชีวิตในวัยเด็ก ก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ย่างเข้าสู่วัยชรา ที่ต้องนับวันถอยหลัง ในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพ แม้จะเป็นระยะเวลาที่แสนสั้น แต่กลับเป็นช่วงเวลา ที่มีคุณค่า และสำคัญที่สุด ที่เราก็จะได้สั่งสมบุญกุศล สั่งสมเสบียงในการเดินทางไกล ในสังสารวัฏให้ได้มากที่สุด ชีวิตหลังความตายก็จะได้ไม่ลำบาก โดยเฉพาะ การปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน จะเป็นหลักประกันที่มั่นคง ในการเดินทางสู่สัมปรายภพ เพราะพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งอันอบอุ่น และปลอดภัยที่สุด ที่จะนำเราไปสู่สุคติทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลสเข้าสู่นิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า ปฏิรูปเทสวาโส เอตัมมังคลมุตตมัง การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเป็นอุดมมงคล ในมงคลทีปนี ได้กล่าวถึงลักษณะของถิ่นที่เหมาะสมเอาไว้ว่า ต้องมีพุทธบริษัทอาศัยอยู่ คือ มีภิกษุสมณเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญ ทำให้เรามีโอกาส ได้สั่งสมบุญ ซึ่งเป็นหนทางไปสู่สวรรค์นิพพาน นอกจากนี้เนี่ย ท่านยังกล่าวว่า ปฏิรูปประเทศ ต้องเป็นที่ที่คำสอนของพระบรมศาสดา มีองค์เก้า เจริญรุ่งเรืองอีกด้วย คำสอนที่ประกอบด้วยองค์9นะ หมายถึงคำสอน ที่เป็นไปเพื่อให้เกิดมรรคสี่ ผลสี่ และก็นิพพานหนึ่ง รวมทั้งอริยมรรคมีองค์8หรืออริยสัจสี่ ซึ่งเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน มีเพียงในคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น จึงหมายเอารวมๆว่า ประเทศไหนมีพระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองทั้งทางปริยัติ ปฏิบัติและก็ปฏิเวท ประเทศนั้นถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศ ในปัจจุบันนี้เนี่ย ประเทศไทยถือว่า เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองที่สุด ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีพระสงฆ์ที่สมบูรณ์ทั้ง ปริยัติและปฏิบัติมากมาย ที่แนะนำพร่ำสอน ให้เราได้เข้าใจในหนทางของพระนิพพาน จึงสมควรที่จะถือโอกาส อันเป็นอุดมมงคลนี้เนี่ย แสวงหาความรู้ในทางพระพุทธศาสนา และก็สร้างบุญบารมี เพิ่มเติมกุศลราศีแก่ตัวเอง ให้ได้มากที่สุด เพราะจะหาที่ที่สมบูรณ์ด้วยบุญญาเขตอย่างนี้น่ะ ก็ไม่ใช่ง่าย สำหรับในวันนี้ เรามารับฟังเรื่องราวของมหา อุบาสิกาวิสาขากันต่อนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ ถึงตอนที่ท่านมิคารเศรษฐี โมโหลูกสะใภ้ ที่กล่าวหาว่า ตัวท่านน่ะกินของเก่า และก็ไม่พอใจในอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งเกิดจากความไม่เข้าใจของท่านเศรษฐี ทำให้ท่านตัดสินใจผิด สั่งให้คนในบ้านช่วยกันขับไล่ลูกสะใภ้ออกจากบ้าน มหาอุบาสิกาวิสาขา ได้เรียกกุดุมพีทั้ง8มาช่วยไต่สวน ว่าท่านได้มีความผิดจริงหรือไม่ เมื่อกุดุมพีทั้ง8ซึ่งทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษา ไต่ถามเรื่องที่ท่านเศรษฐีกล่าวหา ว่ากินของเก่านั้นหมายถึงอะไร วิสาขาก็ได้กล่าวแก้ว่า ครั้งเมื่อมีพระเถระรูปหนึ่ง บิณฑบาต เดินผ่านหน้าบ้าน ท่านบิดากำลังบริโภคมัทุปายาต มีน้ำน้อยอยู่ แต่ทำเป็นไม่สนใจพระเถระท่านเลย ฉะนั้น ดิฉันจึงพูดให้บิดา ได้สติว่า ไปข้างหน้าก่อนเธอเจ้าค่ะ บิดาสามีของดิฉันน่ะไม่ทำบุญในอัตภาพนี้ เพราะกำลังกินบุญเก่าๆอยู่ เหตุที่ว่ากินบุญเก่า ก็เพราะสมบัติต่างๆที่ท่านเศรษฐีได้มานี้เนี่ย เกิดจากผลบุญในอดีตทั้งสิ้น กุดุมพีทั้ง8พิจารณาดูแล้ว เห็นว่านางวิสาขาพูดความจริง จึงถือว่า ไม่ได้มีความผิดอะไรในข้อหานี้ เศรษฐีก็ได้ยกประเด็นอื่นขึ้นมากล่าวหา ลูกสะใภ้ว่า วิสาขาได้แอบไปเที่ยวในเวลากลางคืน แสดงว่านางเนี่ยนอกใจสามีของตัวเอง วิสาขาก็ได้กล่าวแก้ตามความเป็นจริงว่า ไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลย แต่ว่ามีอยู่คืนวันหนึ่ง แม่ม้าอัสดร กำลังจะตกลูก เห็นว่าไม่มีใครเอาใจใส่ จึงชักชวนคนใช้ในบ้าน ออกไปในยามดึก เพื่อสงเคราะห์ลูกม้า กุดุมพีทั้ง8ได้สืบพยานทั้งฝ่ายโจทก์ และจำเลยแล้ว ก็เห็นว่านางวิสาขาพูดเรื่องจริง แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ท่านเศรษฐีทั้งนั้น คำฟ้องของท่านเศรษฐีจึงเป็นอันตกไป แต่ท่านเศรษฐีก็ยังไม่ยอมจำนน ได้กล่าวหาลูกสะใภ้ว่า ก่อนที่นางวิสาขา จะเดินทางออกจากบ้านมาเป็นสะใภ้ของตนที่นี่ ท่านธนัญชัยเศรษฐี ได้ให้โอวาท10 ข้อ แก่ลูกสาว2 ต่อ 2ว่า ไฟในน่ะไม่ควรนำออกเป็นต้น ตัวเองเห็นว่า ถ้าหากไม่ยอมให้ไฟในบ้านแก่คนอื่นที่มาขอ เพราะมัวแต่หวงเอาไว้ ต่อไปก็จะไม่มีใครน่ะเป็นมิตรด้วย แต่ธนัญชัยเศรษฐี กลับสอนลูกสาวให้ตระหนี่เช่นนี้น่ะ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลย เนื่องจากท่านมิคารเศรษฐี คิดคนละอย่าง มองต่างมุม คือเขาพูดกันในความหมายอีกอย่างหนึ่ง แต่ตัวเองกลับคิดไปอีกอย่างหนึ่ง ทำให้เกิดเป็นปัญหาค้างคาใจเอาไว้ตั้งนานทีเดียว แล้วก็เกิดความไม่พอใจ ที่เกิดความเคลือบแคลงในโอวาทของธนัญชัยเศรษฐี ที่ให้กับลูกสาว นางวิสาขาได้แก้ข้อสงสัยว่า คุณพ่อ บิดาของดิฉันนั้นไม่ได้พูดหมายถึงไฟอย่างนั้น ว่าแล้วนางก็อธิบายให้ทุกคนได้ทราบ ถึงความลึกซึ้งของโอวาท10ประการว่า ไฟในอย่านำออก หมายความว่า ไม่ควรที่จะนำเรื่องราวปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ไปเปิดเผยแก่คนทั่วไปภายนอก เพราะจะทำให้เขาดูถูกเหยียดหยามเอา เมื่อมีปัญหา ก็ให้หาทางแก้ไขเป็นการภายใน ไม่เกี่ยวกับเรื่องการขอไฟ ที่พ่อสามีกล่าวถึงเลย ไฟนอกอย่านำเข้า คือ ไม่นำเรื่องราวปัญหาต่างๆภายนอก ที่ร้อนใจเข้ามาในบ้าน ให้แก่ผู้ให้หมายถึง ผู้ใดที่เราให้ความช่วยเหลือ ให้หยิบยืมสิ่งของแล้ว เมื่อถึงกำหนดก็นำมาส่งคืนตามเวลา เมื่อถึงคราวที่เรามีความจำเป็น ต้องขอความช่วยเหลือบ้าง หากไม่เกินความสามารถของเขา เขาก็ยินดีช่วยเหลืออย่างเต็มใจ บุคคลเช่นนี้เนี่ย ภายหลัง ถ้ามาขอความช่วยเหลือเราอีกก็ให้ช่วยเหลือ ไม่ให้แก่ผู้ที่ไม่ให้ หมายถึง ผู้ใด ที่เราให้ความช่วยเหลือ ให้หยิบยืมสิ่งของแล้ว ไม่ส่งคืนตามกำหนดเวลา เมื่อเรามีเรื่องขอความช่วยเหลือ แม้ไม่เกินความสามารถของเขา แล้วก็เป็นเรื่องถูกศีลธรรม เขาก็ไม่ยอมช่วยเหลือเรา เป็นคนเห็นแก่ตัว คนอย่างนี้ ภายหลัง ถ้ามาขอความช่วยเหลือเราอีกก็อย่าช่วย ต้องมีอุเบกขาบ้าง ให้ไม่ให้ก็ให้ หมายถึง ถ้าญาติพี่น้องเราที่ตกระกำลำบากอยู่ มาขอความช่วยเหลือ แม้บางครั้ง ไม่ได้เคยสงเคราะห์เราเลย ภายหลัง เขามาขอความช่วยเหลือ ก็ให้ช่วยเหลือกันไป เพราะถึงอย่างไรก็เป็นญาติพี่น้องกัน กินให้เป็นสุข หมายถึง ให้จัดการเรื่องอาหารการกินในครอบครัวให้ดี ปฏิบัติพ่อแม่ของสามีในเรื่องอาหาร อย่าให้ขาดตกบกพร่อง ไม่เห็นแก่กิน อย่างนี้ ชื่อว่ากินให้เป็นสุข นั่งให้เป็นสุข หมายถึง รู้จักที่สูงที่ต่ำ เวลานั่งก็ไม่นั่งสูงกว่าพ่อแม่ของสามี จะได้นั่งอย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตำหนิ ไม่เป็นคนแข็งกระด้าง มักใหญ่ไฟสูง แต่ให้ไฟดี คือ ต้องมีสัมมาคารวะ ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในตระกูล อย่างนี้ถ้าเรียกว่านั่งเป็นสุข ผู้ใหญ่เห็นมารยาทที่งดงามก็เอ็นดู นอนให้เป็นสุข หมายความว่า ดูแลเรื่องที่หลับที่นอนให้ดี และก็ยึดหลักตื่นก่อนนอนทีหลัง ไม่เป็นคนเกียจคร้าน เอาแต่เที่ยวสนุกสนานเฮฮา เหมือนหนุ่มสาวทั่วไป ก่อนนอนก็จัดการธุระการงานให้เรียบร้อยเสียก่อน จะได้นอนอย่างมีความสุข บูชาไฟ หมายถึง เวลาที่พ่อแม่ของสามี หรือตัวสามีเองกำลังโกรธ เปรียบเสมือนไฟกำลังลุก ถ้าดุด่าอะไรเราก็ให้นิ่งเสีย อย่าไปต่อล้อต่อเถียงด้วย เพราะในช่วงเวลานั้น ถ้าเราไปเถียงเข้า เรื่องราวก็จะยิ่งลุกลามใหญ่โต ไม่มีประโยชน์ ให้คอยหาโอกาสท่านหายโกรธ แล้วจึงค่อยๆชี้แจงเหตุผล ให้ฟังอย่างนุ่มนวลก็จะดีกว่า ประการสุดท้ายคือ บูชาเทวดา ให้เคารพสามี หรือพ่อแม่ของสามีเหมือนอย่างเทวดา อย่าประพฤตินอกใจ หรือประพฤตินอกลู่นอกทาง เพราะเมื่อทำผิดอะไรเอาไว้ สักวันหนึ่งท่านก็จะต้องรู้ หากท่านรู้แล้ว ก็จะถูกตำหนิ หรือขับไล่ออกจากบ้าน เวลาที่พ่อแม่ของสามี หรือสามีทำความดี ก็ให้มีมุทิตาจิต และส่งเสริมสนับสนุน พูดให้กำลังใจ ให้ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็คือโอวาท10ประการ ที่มหาอุบาสิกาวิสาขา ได้นำมาอธิบาย ให้เข้าใจอย่างง่ายๆ ซึ่งลูกบางคนที่ยังต้องอยู่ครองเรือน ควรจะนำไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันกันนะจ๊ะ จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวของยอดกัลยาณมิตร อยู่แล้วก็ได้สร้างบุญกุศลเพิ่มมากขึ้น ส่วนว่ามหาอุบาสิกาวิสาขา จะทำให้พ่อของสามี หันมานับถือพระพุทธศาสนา และทำบ้านของพ่อสามีให้เป็นปฏิรูปประเทศได้อย่างไร เอาไว้วันพรุ่งนี้ เราก็จะได้มาติดตามรับฟังกันต่อนะจ๊ะ วันนี้ก็ให้ธรรมะใสๆ ใจหยุดนิ่ง อยู่กลางดวงธรรม หยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์